เปิดปิดแล้วเหรอขบวนนี่แหละปิดแอร์แล้วเหรอ
เอ็ดจังไดมานอนบ่หลับเบิดขึ้น
เปิดอยู่ทำไมเปิดประตูอาซ่าเนี้ย
นอนบ่หลับเบิดขึ้นเลยไป
ตอนนั้นหมดแล้วเพื่อน
นอนบ่หลับเบิดขึ้นนั่นแหล้วยังหลอนอยู่เนี่ย
ทำไมกันอะ
อยู่ดีๆก็มีงูเหลือมมาอยู่ทั้งที่บ้าน
พี่เขาพูดถึงเรื่องงู
อะไรทำไมคุณคุยกับผู้ชายคุณคุยเรื่องงูเหลือมอะไรอ่ะเฮ้ยคุณผมบอกแล้วไงเดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไป
เดี๋ยวก่อนเขาซ้อมบทอยู่แล้วพี่ก็มาถ่ายตอนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่มีในบทไม่มีงูเหลือมอะไร
โทษครับผม
ไม่มีได้ไง
ผมไม่ได้เลี้ยงงูครับ
อะไรคุณเลี้ยงอะไรอะ
อนาคอนดาครับผม
เนี่ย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 มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้นี่ไงนอนไม่หลับอยู่ก็มาดูในนี้
อะไร อ๋อ อ๋อโทษโทษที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 พอดีฉากนี้ผมไม่เห็นไงผมไม่เห็น
อย่าเสี่ยม อย่าเสี่ยม
ผมไม่เสียม เอาคุณตามสบายคุณซ้อมกัน ซ้อมกันเอ้ย นั่งนั่งตัวนู้นก็ได้ ไม่เห็นต้องนั่งด้วยกันเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ นั่งอ่ะไอ้ไงไอเรามันก็สุภาพบุรุษไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
อะไรมึงอะไร เขาจะซ้อมบทกัน
นั่งเลยครับผม
เออเออนี่
ขอบคุณค่ะ
เออเออเอาเชิญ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 ผมอยากดูเวลาคุณซ้อมกัน ผมไม่เคยเห็นไง
เจอครับ
เจอครับเหรอ
เจอครับ
เฮ้ย
ผมถามคุณตรงๆนะ
เฮ้ยเสียงสองเฮ้ยคุณดังกว่านี้หน่อยมันได้อารมณ์เหมือนกันนะ
เจอครับ
เฮ้ย
ผมถามคุณตรงๆได้ไหม
เฉียบเฉียบ
ถามมาเลยค่ะ
คุณเห็นรองเท้าผมไหม
อะไรนะ คุณปวดขี้อะไรนะ
คุณเห็นรองเท้าผมไหมคุณเห็นรองเท้าผมไหม
คุณ คุณ อ้าวแล้วที่ใส่อยู่เนี่ยอะไร
อ๋อโทษทีครับ
เรามันเอาใส่มากไง
มีคนที่กินยา
โอ้ย
พี่นุ่นเนี่ยรถโรงพยาบาลให้หน่อย
เขาไม่เตรียมเขาไม่เตรียมยงเตรียมยา
อันเนี่ย อะไรไม่เตรียมยาให้เลยเหรอเอาคุณซ้อมบท
ลืมลืมครับ
คุณคะ
เนี่ย
นี่คุณเป็นใครคะ
นั่นแหละ
ไม่อย่าว่าแต่ผมเลยไม่ครับ ผมว่าพี่มีเบอร์โทรไหมพี่เรียกรถพยาบาลให้ผมหน่อย
เหมือนอะไรไหมเหมือนผมอะมาดูอนาคตของคุณสองคน คือคุณจะเริ่มจำกันไหม
ผมมีความจำแม่นอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อยู่ดีๆก็มาถามรองเท้ากับนี่ ก็เลยถามว่าคุณเป็นใคร
ก็เขาจำไม่ได้ว่าเขาใส่แล้วไง
เออ
ความจำผมนี่
เออ ถ้าจำตัวเองไม่ได้ก็ เออรถโรงพยาบาล
ถึงเราจะจำตัวเองไม่ได้ แต่เราก็ยังจำคนในใจเราได้
แต่ เฮ้ยยังไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไง
โอ้ โอ้ ย้ำย้ำอย่างนี้เลย โอ้ยเฉียบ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 
การยิงไม่ต้องยิงบ่อย ยิงยิงทีละนัดนั่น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 
เอาคุณเป็นไรอ่ะคุณเป็นไรทำไมอ่ะเฮ้ยผมว่าวันนี้เขายิงโดนนะ
อ้าวพี่ พี่ ผมว่าน่าจะได้ละโรคกำเริบ
เป็นไรอ่ะ
นี่ไงอัลไซเมอร์
อ๋อ เมโนพอสที่เขาบอกไง
ใช่ไหมไม่รู้ว่านี่อาการเป็นไงพี่ อาการมันคือ
ไม่รู้หรอกยิงมาเมื่อกี้อะโดนตรงไหน
อันแน่ไม่ไหวแล้วกูไปอ้วกก่อนละ
ฉันอาจไม่เป็นดังเจ้าชาย ที่ดีพร้อมที่สุด แต่เป็นมนุษย์ที่จะรักเธอตลอดไป ฉันอาจไม่เป็นเช่นน้ำตาล ที่หวานได้มากมาย แต่ต่อไปนี้จะขอรักเธอตลอดกาลและจากวันนี้ฉันขอสัญญาเธอด้วยหัวใจ จะนานเพียงไหนยังคงรักเธอไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จะทำตัวดีอย่างที่สุด ทุ่มเทไม่มีหยุด ให้ยอดมนุษย์ก็ทำเท่าฉันไม่ได้